ไปไหนล่ะมาอาบน้ำแล้วลูกแล้วนี่
อืม อยู่เตาเนี่ย
กินได้
โอ้ยใส่นาฬิกาแต่เช้าเลยนะเนี่ย
เอาใส่นอน
อืม
เอาเหรอ
เออ
ไม่ถอดหน่อยเหรอตา
ทอด
ตารักพอจะเข้าเวลาอาบน้ำ
อ๋อ
อืม
กับเวลาฝนตกไปนา
ยิ้มแป้นเลยอะ
ตา
ยิ้ม
ตาชอบไงตารักมากนาฬิกาเนี่ย
เกือบพังแล้วเมื่อวาน
มี มีอยู่วันหนึ่งไปนา ถอดไว้แล้วไปนาวางไว้ตรงนั้นน่ะ ไปนาเออเอาเครื่องตัดหญ้าไปเสร็จไปตัดหญ้าล่ะกับของยางกับของมาไม่ยางพอสัตว์นาฬิกาจะว่าหายใส่ <laughs> สันนุ่มว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วต้องยางของมาแต่แก่ว่าสันว่านาฬิกาเราอยู่นี่ว่าสันว่า <laughs> แม่นี่เลยยางพอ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 มามายังละพอนาฬิกาจะหายใส่ว่าสันเห็น.